ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับมา
ค่ะโอ้โหวันนี้ตอนรับวันแรกเลยพี่พศ
อาหารเยอะมากนะครับ
ร้านอะไรพี่พศรู้ไหม
ร้านหงเปา
เอ
นะครับ อาหารจีนสไตล์กวางตุ้งแบบต้นตำรับโดดเด่นด้วยหน้าตาและก็รสชาตินะฮะจากฝีมือ
อ เชฟมากประสบการณ์กว่าสิบป
ทีมเชฟมากกว่าประสบการณ์มากกว่า
ี
สิบ ปีจากจีนฮ่องกงแล้วก็มาเก๊านะฮะ
อืม
มาร่วมกันสั่งรังสรรค์ความอร่อยให้เลือกชิมมากกว่า
สองร้อยเมนูเลยเหรอ
สองร้อยรายการนะครับต้องขอต้อนรับคุณปุ๋ยแล้วก็คุณ
ใช่ครับผม
จือไทย
จือไห่จือไห่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจือไทย
โอ้ตอนนี้ร้านมีสิบห้าสาขา
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เยอะมากๆเลยเนาะ
อืม
เยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
โอ้โหตามห้างตามเพิ่งเต็มหมดเลยสิคะ
ใช่ค่ะ มีในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็มีที่ภูเก็ตแล้วก็ที่พนมเปญด้วยค่ะ
พอเป็นด้วยครับ
โอ้โห
อืม
ร้านนี้มายังไงจุดเริ่มต้นนะ
จุดเริ่มต้นอะ
จุดเริ่มต้นก็จุดเริ่มต้นก็คืออ่าเจ้าของคุณลีครับแกชอบทานอาหารจีนก็เลยอ่ามาแล้วพอดีแกรู้จักกับเชฟที่มาเก๊าก็
เออ เออ
อืม
เลยมาเปิดในไทยตั้งแต่สองพันสิบสาม
เออ เออ
พอเปิดเรื่อยๆก็ผลตลาดก็รับดีครับเราก็เลยเปิดไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆจนถึงสิบห้า
อืม
สิบห้าสาขาปัจจุบันนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
โอเคค่ะ
อืม
อ่ะ
นะในกรุงเทพนี่มีที่ไหนบ้างอะครับ
ในกรุงเทพก็มีที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะคะสุขุมวิทสามสิบเก้าเดอะคริสตัลพาร์คเอกมัยรามอินทรา
อืม
อืม
ไอคอนสยามเมกะบางนาเอ็มโพเรียม
โอ้โห
เดอะคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์พาราไดซ์พาร์คเน
อืม
เออ
วาน่าสิงห์คอมเพล็กซ์เดอะเรสแอเรียสยามพารากอนเอ็มสเฟียร์
โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ
อืม
แล้วมีที่ภูเก็ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่มีที่ภูเก็ต
อยู่ในโรงแรมรามาดาภูเก็ต
อืม แล้วมีพนมเปญด้วยพี่พศ
ใช่ค่ะใน
พนมเปญเนี่ย
โอ้โ
โรงแรมเหมือน
ใช่ที่
ห
กันค่ะ
กัมพูชาครับ
เมนูคุณเยอะจริงวันนี้คุณมาเยอะมากๆเลยเดี๋ยวอยากรู้หงเปาแปลว่าอะไรคะ
ของเปาไปว่าอ่างเปาซองแดงครับ
หงเปา ซองแดงค่ะ
อ๋อ
ถือว่าคนที่มากินแล้วจะได้เขาเรียกอะไรจะได้โชคดี
เฮงเฮงโชคดี
เฮงๆใช่
เฮงๆครับผม
ตรุษจีนแล้วไงใกล้ตรุษจีนแล้วไป
ร่ำรวยใช่ค่ะใกล้ละค่ะ
อืม
หาอาหารทานกันเอ๊ะแอมบาซีอยู่ชั้นชั้นห้าเหรอ
ครับ
โอ
ใช่ค่ะ
ชั้นห้าใช่ครับ
้
อืม
อ่ะชิมไปดีไม่พ้เพราะว่าของเยอะมากเลย
ชิมเลย
เชิญเลย
อะไรคือเมนู
อืมเชิญเลยครับ
ค่ะ
signature จุดเด่นของคุณ
signature จะมีหลายอย่างมากเลยนะคะ
อ่ะพูดอย่างแรกก่อนเลยค่ะรีบเลยค่ะ
อย่างแรกจะเป็น
นี่ไงน่าทานมากอะไรเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นกุ้งบอสตันค่ะผัดขิงต้นหอม
เป็นกุ้งมังกรบอสตันครับ ครับ
เป็นกุ้ง
ราดหน้าเหรอ
กุ้งมังกร
ล็อบสเตอร์
เป็นราดหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นบะหมี่ค่ะ
บะหมี่ราดหน้ากุ้ง
บะหมี่ราดหน้า
ใช่ครับ
อะไรนะกุ้ง
กุ้ง
กุ้งบอส
มังกร
มังกรล็อบ
มังกรบอสตัน
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้อันนี้คือ
ใช่
ใช่
บะหมี่เขาคุณดูบะหมี่เขาเส้นเขาดูพี่พศ
ค่ะ ผัดขิงต้นหอม
ใช่
ชิมเลยของคุณอร่อยยังไง
เส้น
ก็เราจะใช้กุ้งสดๆครับหลังจากนั้นเราปรุงซอสด้วยปรุงซอสด้วยเอ่อเชฟจีนเราครับคือเรามีเชฟมากกว่าประมาณยี่สิบกว่าสามสิบคนที่กระจายอยู่ทุกสาขาเพื่อ
อืม อืม
เป็นเชฟคนจีนนะคะ
ให้ใช่
อืม
เพื่อให้เราคงรสชาติได้ครับ
อ
อืมื
ม
ครับผม
รสชาติดีนะพี่ก้อง
โอ้รสชาติ
ครับผม
เส้นส้นเขามีรสชาติเลยราดนี่เขาเรียกราดหน้าอะไรนะน้อง
ดีเนาะ ยังไม่ได้กินเลย
กุ้งมังกรล็อบสตันค่ะ
ครับ
อ๋อนี่นี่
ผัดขิงและต้นหอมค่ะ
อ๋อเมื่อกี้พี่กินไปพี่นึกว่าหน่อไม้กลายเป็นขิงนี่เอง
อืม อืม
<laughs>
เฮ้ยสดมากอร่อยมาก
สด
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อืม
นะอ่ะต่อไปนู่นพี่ก้องทางกล้อง
เลอรสมาก
ใช่ครับ
อันนี้นะ
ทางพี่ก้องก่อนเลย
หลังจากนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวสามอย่างครับจะมีเป็ดย่างหมูแดงแล้วก็หมูกรอบครับ
อืม
นี่เขาจิ้มก่อนนะ
อ่าเป็ดเราใช้เป็ดประมาณสองโลครึ่งเนื่องจากว่าจะได้มีไขมันดีไอ้ไขมันเยอะแล้วก็จะได้หนังกรอบครับ นอกนี้จากนั้นอยากให้ ลองชิมหมูกรอบดูครับหมูกรอบเรา
อืม
อืม
ก็คัดสามชั้น
หมูกรอบน่าทานมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ลองมา
ไม่ใช่ไม่ใช่จะดูน้ำจิ้มมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
คัดสามชั้นที่ดี
เนี่ยนี่น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มจะมีสามอย่างอยู่ตรง
จิ้ม
เอา
นี้ค่ะ
มัสตาร์ดครับ
น้ำจิ้มเนี่ยเหรอ
อืม นี่ป่ะนี้อันนี้ของใคร
นี่มัน
อันนี้เป็นน้ำจิ้มติ่มซำ
น้ำจิ้ม
อื
ค่ะ
อ๋ออ่ะต่อไป
ม เนี่ยหมูกรอบ
อืมอันนั้นอันนั้นอะไรนะฮะที่ที่อยู่ในนี้นะ
อยู่ในเข่งใช่
อยู่
แป้งอะไร
อันนี้เป็นแป้ง
ในเค็มเป็นแป้ง
แป้ง
ของเป็ด
ของเป็ด
เป็ดปักกิ่ง
ปักกิ่งค่
ปักกิ่งครับ
นี่เป็ดปักกิ่งท่านผู้ชม
ะ ใช่ค่ะ
หมูกรอบดีมากหนังบางแล้ว
อืม
กรอบไหมคะ
อืมอร่อย
หมูกรอบหมูแดงเป็ดนะ
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ยเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งใช่
เป็ดปักกิ่งนี่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เป็นแป้งเราทำมา handmade ครับเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้แผ่นทั่วๆไปครับ
เออ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อต้องกินเป็ดปักกิ่งไหม
อันนี้เราจะต้องย่างเองมันก็จะมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษค่ะสำหรับ
ไม่ไม่เอาเดี๋ยว
อื
แป้งของหงเปาค่ะ
ม
ครับ
อืมนะอ่ะ
แล้วก็
เป็ดปักกิ่ง
แล้วก็ราดซอส
เป็ดปักกิ่งนี่ขึ้นชื่อเลย อ่ะต่อไปอันนั้นอะไรถั่วถั่วนั่น
จิ้มกับน้ำจิ้ม
ถั่ว
น่ะ
ถั่วแขกผัดกะ
แขกผัดกาน่า
โอ้ยอัน
น่าฉ่าย
ฉ่ายหมูกรอบหั่น
นี้จะอร่อยนะ
เหรอ
คุณพ่อเอา
เต๋าใช่
ใช่ครับ
จานมา
ค่ะ
อืม
เอาจานมา
ไม่เอาพี่ก้องเพราะอยากกินไอ้โน่นขนมจีบ
อ่ะขนมจีบคุณพศดูอ่ะพี่แนะนำขนมจีบหน่อย
ค่ะ อันนั้นเป็นขนมจีบกุ้งค่ะ
ครับขนมจีบกุ้งเราจะใช้กุ้งธรรมชาติครับ
นี่ขนมจีบอ่ะให้ดู
เป็นกุ้งทะเลค่ะ
ครับ
อืม
แน่นๆ
ปั้นแน่นๆใช่
เอ่อติ่มซำเขามีติ่มซำด้วยเหรอที่ร้าน
ใช่ครับมีติ่มซำ
ค่ะติ่มซำเราเอ่อขายตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เปิดได้กี่โมงกี่โมงฮะอ๋อทั้งวันเลยเหรอ
อืม
ทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็มีหลายสาขาค่ะ
ครับ
เออ
ถ้าสาขาในห้างก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสาขาข้างนอก
อืม
อืม
ห้างก็จะมีเปิดเจ็ดโมงครึ่ง
กุ้งตัวใหญ่มากอืม
ค่ะ
ผมจีบแบบไหม รสขนมจีบรสไหมเนี่ยจีบรสไหม
ฮะ แล้วมีเดลิเวอรี่ป่ะน้อง
เอาบอกเบอร์ เออมีไหมเดี๋ยวบอดี้มีไหม
Delivery มีค่ะมีทั้ง Grab Line Man แล้วก็เอ่อ Robinhood เลยค่ะ
อ่ะบอกเบอร์ก่อนบอกเบอร์ก่อน
อืม
ได้ค่ะเอ่อหงเปานะคะ ไลน์ Official นะคะ at sign หงเปาค่ะ
อืม
Facebook นะคะเป็นหงเปาไทยแลนด์ค่ะ
เปาไทยแลนด์
ส่วน ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะเป็นหงเปา underscore restaurant ค่ะ
รีสอร์ทครับ
มีโปรไม่มีโปรไหมโปรโมชั่น
มีค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่แจ้งว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะ ทานครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับไปเลยก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบมูลค่าสองร้อยสิบบาท
เนี่ย
นู่น
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะหนึ่งที่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเบรกเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกันใหม่อาหารเยอะแยะเลยนะครับต้องเบรกสักครู่เดี๋ยวลิ้นจะโปรมาช่วงหน้าละกันนะ
อืม อืมไม่ยังยังไม่มีมีเหรออ๋อมีมี
นี่ อ่ะเบรกสักครู่ครับ
โอ้หมูกรอบรสมาก ก้องซด
พชร์มู ที่พี่ก้องกำลังล่านี่คืออะไรนะน้อง
ครับก๋วยเตี๋ยวหลอกกุ้งกรอบครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ
ใช่ค่ะ
ก็
อืมน่าทานมาก
กุ้งเราใช้กุ้งไอ้ธรรมชาติแล้วก็ทำสดทุกจานครับก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
ไหนลองชิมหน่อยกุ้งกรอบอยู่ข้างในใช่ป่ะ
ใช่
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 ครับ
ค่ะ
ว่าลองกินสิ
อืม
ครับ
อันเบลเลอร์เลยอ่ะพี่ก้องเอา
เราหมักกุ้งเสร็จ
เอาอันนี้สิเอาช้อนตักเอาช้อนตักสิช้อนไม่ตัก
ไม่เป็นไรเพราะเป็นคนจีน
อันนี้เป็นจาน signature เลยค่ะ
อันนี้ อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้เขาบอกอันนี้
อืม
ปี
โปรโมชั่นกินครบพันห้าร้อยบาทแถมเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ปีที่แล้วเราขายไปประมาณแสนกว่าจานครับจาน
โอ้อ๋อ
โอ้ย
ครับผม
ใช่ค่ะทั้งปี
กินดีกว่าเดี๋ยวหลุดนะ
อ่ะต่อไปปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรนอนอยู่เนี่ย
เป็นปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ปลาบู่ซีอิ๊วครับ
ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วท่านผู้
ค่ะ
ใช่ครับ
ชมนี่ เห็นไหม
น้ำคุณรสไหมลองชิมน้ำก่อน
ครับผม
อืม
ซีอิ๊วเรา เชฟปรุงเองครับเป็นสูตรของร้านเราเองเลยครับ
อืม มีข้าวเปล่าหน่อยต้องรสมากเลยคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
นี้อ่าเป็นเออ
ปอเปี๊ยะกุ้งค่ะ
ปอเปี๊ยะทรัฟเฟิลครับ
เป็นปอเปี๊ยะกุ้งใช่ค่ะแล้ว
ปอบเปี๊ยะทัฟเฟิลพี่พศ
ใช่มี
ก็จิ้มกับซอสทรัฟเฟิลนะคะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
มีกุ้งอยู่ข้างใน
มีซอสซอสทัฟเฟิล
ใช่
ใช่
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ขนมผักกาด
ผักกาดทอด
ขนมผักกาดทอด
ผักกาดทอด
ค่ะ
จิ้มกับอะไรนะ
ซอสพริกค่ะ
ซอสพริกครับซอส
อืม
อืม
ศรีราชา
เดี๋ยวลองกินสิ
อ่ะต่อไปนี่ให้ดูอันนี้ก่อนมะ
อะไรอ่ะ
อัน
พระกระโดดกำแพง
พระกระโดดกำแพง
ใช่ค่ะ
ครับผม
เป็นเมนูพรีเมียมนะคะต้อนรับตรุษจีนค่ะ
ใช่
ครับ
มีอะไรมั้งอ่ะ
ม
ในนั้นก็จะมี
ี
เนี่ยเราเอาตักให้ดูนิดนึง
หูฉลาม มีหูฉลามมีเป๋าฮื้อมีส้ม
ค่ะ
ครบหมด
มีเขาเรียกว่า
เออ นี่อะไรเนี่ย
โอ้โหนั่นอะไรอ่ะเออ
ครับ
โอ้
อันนี้คือหนุ่ม
อ๋อหน้าแผ่นๆอันนั้น
นี่กระเพาะปลาเหรอไม่ใช่
อ่าเป็น
คือ
ปิง
ปลิงทะเลครับ
เป็นทะเล
อืม
นะครับอ่ะต่อไปบะหมี่
เนี่ยเนี่ย
บะหมี่อะไรเนี่ยบะหมี่ปู
บะหมี่บะหมี่โฮมเมดเนื้อปูใช่ค่ะ
เม ปูครับ
อืม
บะหมี่ก็เราโฮม homemade เหมือนกันครับ
ทำเอง
ใช่ค่ะเป็นบะหมี่ไข่บะหมี่ไข่เส้น
เป็นบะหมี่อะไรฮะ
บะหมี่ไข่
แบนค่ะ เชฟของเรา
อ๋อเส้นแบนได้เหรอรสน่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตัวนี้เราก็
อ่ะแล้วถ้าใครหิวข้าวก็นี่เลยข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดเศรษฐีครับ
ข้าวผัดเศรษฐี ค่ะ
โอ้
ก็จะใส่กุ้ง
นี่บะหมี่เส้นเนี่ย
แล้วก็คะน้าค่ะ
คะน้า
อืม แล้วก็ยำหูหมู
หูหมูครับ
ใช่ค่ะยำหูหมูเป็น
หูหมู
โอ้โหนี่น่ากินนะพี่พศ
appetizer
อืมใช่แล้ว
หูหมูเราเอาไปพะโล้ก่อนพะโล้เสร็จแล้วค่อยอ่ามาแช่เย็นแช่เย็นเสร็จแล้ว
แล้วก็มายำ
มายำเอาครับ
อ่ะแล้วมี
บอกบอกเบอร์บอกเบอร์
อ่าจะเป็น off เอ่อ ไลน์ Official นะคะ at sign หงเปาค่ะ
เปล่า
อืม
Facebook หงเปาไทยแลนด์ค่ะ Instagram แล้วก็ TikTok นะคะจะเป็นหงเปา underscore restaurant ค่ะ
อืมอ่ะลองดูหูหมูดู
อืม ด้านนี้พี่ก้อง
ไม่อร่อย
อะไรไข่
ซาลาเปาไข่เค็มลาวาครับเป็น
ไข่เค็มลาวา
อืม
หนึ่งใน signature ของเราครับ
ใช่ค่ะอันนี้ทุก
ทุก ลูกทุกลูกคือปั้นด้วยอ่า
โอ้
อุ้ย
ว้าย
ต้องแบกเธอต้องแบกบน
ครับ
มันไปโผล่ข้างล่างอืม
อืม
ใช่ค่ะจะเป็นไข่เค็มลาวาค่ะ
ครับ
จะเป็นเมนู signature ที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลยค่ะ
เสียดายนะมันเย็นไปหน่อยเพราะสตูเราเย็นเกินนะ
อืม
ขนาดเย็นยังอร่อยเลยนี่ อันนี้อร่อยมากเลยอร่อย
อืม
อันไหนคะ
ไหม
ไข่เค็มอร่อยมาก
ปลาบู่คุณเนี่ยสดมากๆเลยอ่ะ
สด
ครับ
อืม
ค่ะ เราใช้ปลาบูเป็นๆเลยค่ะใช่ค่ะ
เป็นๆครับ
อ่ะร้านอยู่ที่ไหนบ้างนะกี่สาขานะ
ร้านมีสิบห้าสาขาค่ะ
อืม
อืม
อยู่ในกรุงเทพสิบสามสาขาค่ะ
เราบอกเลยเร็วๆที่ไหนบ้าง
โอเค มีเซ็นทรัลเอมบาซีนะคะ สุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ เดอะคริสตัลพาร์คเอกมัยรามอินทราค่ะ ไอคอนสยาม เมกะบางนา เอ็มโพเรียม เดอะคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์ค่ะ พาราไดซ์พาร์ค เนวาน่าพอช สิงห์คอมเพล็กซ์ เดอะเรสแอเรียประชาชื่น สยามพารากอน เอ็มสเฟียร์ค่ะ แล้วก็รามาดาภูเก็ต
อืม
แล้วก็ตามด้วยทริปพนมเปญค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ผัดเลยนะฮะผัด
ถั่วแขก
ถั่ว
ถั่ว
ผัด
แขก
แขก
กาน่าฉ่าย
นะฮะ
ใช่
หมูกรอบหั่นเต๋าใช่
ถั่วแขกกับไก่หน้าฉ่ายนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จะ
หงเปา
ใช่ค่ะ
อืม
แล้ว หงเป่าของคุณจะอร่อยหลายอย่างเยอะมากเลยนะเนี่ย
เปา อร่อยนะอันนี้อร่อย
ค่ะ
กระเป๋ารสไหม
รสแต่มันกระเด็นไปหน่อยหมายถึงว่าแบะเขาแรงไปหน่อย
อืม นี่แต่พวกพูดเลยนะหมูกรอบเพิ่งกินไปสามชิ้นแล้วอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากครับก่อนจะได้เป็นหมูกรอบผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนมากครับ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราต้องคัดก่อนคัดเสร็จเราเอาไปย่างย่างแล้วขูดให้หนังมันบางต้องขูดไปประมาณสามสี่รอบกว่าจะได้กว่าจะได้จานนี้ออกมาครับ
อืม
แล้วก็ บะหมี่คุณนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้เลิศเลิศมาก
กุ้งมังกร
บอกโปรบอกโปร
ได้ค่ะก็เพียงแจ้งว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะทานครบ พันห้าร้อย บาทรับฟรีก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบมูลค่า สองร้อยสิบ บาทค่ะเฉพาะสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
อืม ข้าวผัดเลิศไหมข้าวผัดเลิศไหม
เชิญเลยค่ะ
เชิญ
บอกเลยท่านผู้ชมอย่าลืมไปแล้วอย่าลืมสั่งซาลาเปานะอร่อยมาก
พี่ก้อง
ดีเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะซาลาเปาไข่เค็มลาวาต้องชิมค่ะ
ดีเลิศเลย ไส้อร่อยมากแต่พอดีมันกระเด็นไปหน่อยเพราะว่าบิแรง
อืม อ่านี่ข้าวผัดนะข้าวผัดแม่
ใช่ค่ะข้าวผัดเศรษฐี
ข้าวผัดเศรษฐี ครับ
ค่ะ
ผมจีบก็อร่อย
อืม เนื้อข้าวร่วนมาก
บอกเบอร์
ค่ะ
หอมกระทะ
โทรมีมั้ยมีเบอร์โทรมั้ย
เอ่อเบอร์โทรมีสิบห้าสาขาค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ
อ่ะคุณพจน์อร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยจนต้องกราบเลยนะครับ
มอบป้าย
กราบค่ะ
มอบป้ายเลย
เลย
ขอบคุณค่
ครับ
อ่ะบอกโปรโมชั่นบอกสุดท้ายเลยติดต่อ
ะ นะคะก็เพียงแจ้งว่านะคะมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะทานครบ พันห้าร้อย บาทค่ะรับฟรีค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบมูลค่า สองร้อยสิบ บาทเฉพาะสาขากรุงเทพและปริมณฑล
ไลน์แอดไลน์แอดไลน์แอด
ไลน์ Official นะคะ at sign หงเปาค่ะ
H O N G B A O ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
เออ
ครับผม
Facebook หงเปาไทยแลนด์ค่ะ Instagram แล้วก็
อ่ะ
TikTok นะคะหงเปา underscore restaurant ค่ะ
Restaurant ครับ
อ่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะเปิดห้างปิดเหรอ
ถ้า
ใช่ค่ะถ้าสาขาในห้างใช่ค่ะ
ห้างเปิดห้างปิดตามห้างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จ้ะ